น้อง มื้อนี้มาพ้อกับยายนก เดี๋ยวยายนกจะพามาผสมเกสรฟักทองนะคะ นี่ ฟักทองที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะคะ ยายนกเคยลงคลิปไปให้เบิ่งแล้ว แต่ว่าไม่สำเร็จจ้ะพี่น้อง นี่ ตัวนี้นะคะ ฝ่อไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วทีนี้มันมีอันใหม่มา นี่มันเกิดใหม่มาอีกนะคะ แวบๆ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยายนกสิลองผสมเกสร แล้วก็ลองเบิ่งว่าเขาจะติดลูกไหมคะ นี่ มันมีออกมาใหม่เยอะแยะเลยจ้ะ มาพี่น้อง ตามยายนกมาเลยจ้ะ แรกนะจ๊ะพี่น้อง ก็แนมเบิ่งว่าตัวใดที่เป็นเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง นี่เห็นแวบๆ นะคะ ตัวผู้แล้วจ้ะ เห็นแล้วนี่ นี่ไงนะคะ สังเกตมันจะบ่มีอันนี้จ้ะพี่น้องนี่ เอาอ่อน มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวผู้จ้า เฮาเจอตัวผู้แล้วเฮาก็เบิ่งว่าสมบูรณ์บ่นะจ๊ะ เอาโดนขาดไปแล้วนะคะ มดแมงไม้กำลังตอมนะจ๊ะ ตอนนี้มีหนึ่งดอกนะ อีก แต่ว่าตัวนี้นะ แห้งไปแล้ว เหี่ยวไปแล้วจ้ะ นี่เด้ สังเกตเอาพี่น้องเนี่ย บ่สมบูรณ์นะคะ นี่ มันขาดไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งอีกว่ามีบ่นะคะ พี่น้องเห็นบ่คะ ไล่ตาม นี่ เครือเข้าไป ไม่มีจ้ะ ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนมากจะมี แต่ว่าเขายังบานบ่พร้อมกัน นี่ยังบ่บาน แต่เราเห็นแวบๆ ตรงนู้นนะคะ บานแล้วนะจ๊ะ โอเค เฮาได้แล้วตัวผู้ โอเคพี่น้อง หลังจากเราเจอตัวผู้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาตัวเมียกันนะจ๊ะ ไป นี่ ตัวเมียอกปกเอกเปกอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่คะ นี่ แต่ว่าอันนี้ยังบ่บาน เดี๋ยวเราไปหาต่อจ้ะ นี่ ก็กอบ่ใหญ่จ้ะ ไล่มาเรื่อยๆ นะจ๊ะ นี่เห็นอยู่แวบๆ พี่น้อง แต่มันยังบ่ทันได้บาน แล้วมาเจอตัวนี้แล้วจ้ะ ที่มันบานนะคะ นี่กำลังบาน โอเค เดี๋ยวมาดูกัน แบบนี้แล้วจ้ะ โอ้ มดกำลังตอมเลยนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใด มาดูกันจ้ะ ก็จะไปเอาเกสรตัวผู้นะจ๊ะ ตัวผู้ตัวนี้เด็ดมาเลย โอเค นี่ค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะ นี่ ได้มาแล้ว เราก็มาเอานี่ออก นี่วางไว้ก่อน นี่แหละจ้ะ ได้แล้ว สวยงามพร้อมผสมพันธุ์นะจ๊ะ แต่ก็มีหนอนอยู่กระจึกกระจึก โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาตัวเมียกันจ้ะ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละจ้า มาแล้ว มาเจอแล้ว นี่พี่น้อง มาเจอกันแล้วนะคะ จั่งใด ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่แหน่ มดก็หลายๆ เด้อพี่น้อง นี่ มาผสมเลยจ้ะ นี่เลย เอามาใส่ๆ เลยจ้ะ เอาเกสรเข้าไป เอาเข้าไป นี่แหละ โอ้ย มดก็หลาย บ่รู้ว่าสิได้บ่บัดนี้นะคะ ดูไปเลยละพี่น้อง โอ้ ก็คือเฮาบ่รู้ว่า มดแมงมันสิผสมให้เฮาบ่นะจ๊ะ แต่ที่แน่ๆ ก็คือเฮาก็จะเอาจากตัวผู้มาใส่กับตัวเมียแบบนี้จ้ะ ผสมกันไป แต่บางคนเพิ่นก็นิดๆ หน่อยๆ นะจ๊ะ แต่สำหรับยายนกก็เอาแบบนี้ละ เอา โอเคจ้ะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเฮาก็จะรอเบิ่งผลผลิตต่อไปนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนกเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ